ฮัลโหล สวัสดีทุกคน ตอนนี้เรากำลังวุ่นวายมาก
แต่ตอนนี้ไม่เห็นละ
ตอนนี้เป็นเวลา8โมงกว่าแล้วเกือบจะ9โมง ตอนนี้เรากำลังจะเตรียมตัวออกเดินทางสำหรับทริปนี้ทุกคน ทุกคนรอดูนะว่าทริปนี้ของเราอ่ะจะเป็นยังไง เราจะถ่ายวิดีโอยาวไปเลยแล้วกันเนาะสำหรับทริปนี้ 3 วัน 2 คืน เดี๋ยวรอดูกันว่าที่แรกจะเป็นอะไรทุกคน เตรียมดูนะ
เข้ากรุงเทพเลยดีกว่า ไปบ้านกู
ทุกคนตอนนี้รถติดมาก ก็คือ
ก็ขยันแทรกมาเนาะ
เริ่มละ เริ่มติดแล้ว แล้วไม่รู้ว่าเราจะถึงกี่โมง เดี๋ยวมารอดูแล้วกันว่าเราจะถึงกี่โมง ทุกคนตอนนี้เราถึงแล้ว ที่แรกของเราก็คือชื่อว่า Forty Days Flower ป่ะ เออ some
ใช่ Folly Day Flower and Garden เอ้ย Cafe and Garden
Forty Day Cafe and Garden ก็คือเป็นแบบนี้เลย เป็นทุ่งดอกไม้แบบนี้นะ นี่ แล้วก็จะมีคาเฟ่ตรงนี้เป็นสีขาวก็สวยดี
เชิดถ่ายรูปมันไม่เห็น
อ่ะเดี๋ยวรอดูแล้วกันว่ารูปออกมาจะเป็นไงทุกคน ว่าจะสวยจึ้งไหม แต่ว่าตอนนี้เรามาตอนเที่ยงครึ่ง ซึ่งแดดร้อนมาก แต่ว่าอากาศก็คือมันแอบเย็นนิดนึง แต่แบบน้อยอ่ะ มันก็แอบร้อนอยู่ดี ทุกคนฟังนะ ตอนนี้คือ ร้อนสุดๆ เหงื่อแตกสุดๆ ดูเหงื่อสิ ดูเหงื่อดิ คือมันเป็นที่โล่งแจ้งแล้วแบบ คือมันหน้าหนาวก็จริง แต่แบบว่าแดดแรงมาก แล้วคือมันร้อนสุดตอนนี้คือจะไม่ไหวแล้ว ทุกคนตอนนี้เสร็จจากที่แรกแล้วก็คือร้อนมากเหนื่อยมาก ตอนแรกก็จะมีแพลนว่าจะไปคาเฟ่อื่นอีก แต่ว่าตอนนี้คือไม่ไหวแล้วขอกลับไปที่พักเลย เดี๋ยวเราไปดูที่พักของเราดีกว่าวันนี้ บอกเลยว่าสวยไหม เดี๋ยวรู้เลย ทุกคนตอนนี้เราถึงที่พักแล้ว จะบอกว่าที่พักอะ ดีดีมากเนี่ย ทุกคน มันเป็น feel บ้านอย่างนี้เป็นโฮมสเตย์มันเป็นท่ามกลางต้นไม้ทุกคนเนี่ยเห็นไหม มันแอบร่มเย็นอยู่นะ เดี๋ยวรอดูแล้วกันตอนนี้เรากำลังติดต่อ แล้วก็บ้านพักของเราเขาจะเขียนป้ายเป็นประเทศแบบอินเดียอะไรแบบเนี้ยเราได้บ้านญี่ปุ่น เดี๋ยวเราไปดูบ้านญี่ปุ่นว่าจะเป็นยังไง ตอนแรกทางเข้าเป็นเล็กๆนะทุกคน แต่ว่าแอบหวั่นใจอยู่เหมือนกันว่าจะดีไหมจะยังไงไหมมันดูเล็กๆเนาะแต่พอเข้ามาแล้วอุ๊ยได้อยู่เนี่ยทุกคนดูดิ เนี่ยมันแอบร่มเย็นจริง ทุกคนตอนนี้ก็ถึงที่พักของเราแล้ว ชื่อว่าปันบุรี
ปันนาบุรี
ปันนาบุรี เราได้เบอร์7ทุกคนเป็น ห้องญี่ปุ่นใช่ไหม
ใช่ใช่เป็น Japan เจ
เป็นห้องญี่ปุ่นเดี๋ยวพาไปดูข้างในมาเร็ว หนักที่ไหนก็ชวนไปดิ ทุกคนมาดูบรรยากาศเร็วนี่ทุกคนน่ารักมาก เป็น feel แบบ homey homey อ่ะทุกคนเห็นไหม นี่อุ่นๆโทนๆอุ่นๆอ่ะตรงนี้จะเป็นที่นอนของเราตรงนี้เรานอนกัน6คนบนนี้หมดเลยเนาะแล้วก็ทุกคนดูข้างหน้านี่ดูบริเวณนี้อ่ะดูบริเวณข้างนอกเห็นไหม เป็น feel ลำธารทุกคนนี่แล้วดูตรงบ้านเห็นไหมก็จะมีบ้านหลังอื่นๆด้วยเห็นไหมอย่างบ้านบาหลีบ้านอินเดียอะไรแบบนี้สวยร่มเย็นนะทุกคนมันจะเป็นป่าและเขาบอกว่ากลางคืนหนาวแน่นอนทุกคนเดี๋ยวเรามารอดูว่าหนาวจริงไหมคืนนี้แต่วันนี้เราจะสั่งเป็นหมูกระทะเซตหมูกระทะมากินตรงนี้ ตรงข้างล่างตรงนี้อ่ะเป็นที่นั่งกินริมน้ำเลยอ่ะทุกคนมาดูเร็วอ่ะตรงนี้เราก็จะมานั่งห้อยขาได้แบบนี้ห้อยขาริมน้ำแบบนี้ก็น่ารักอ่ะหรือจะนอนเป นอนเป นอนเปก็ได้ ทุกคนและที่สำคัญนะราคาอยู่ที่ประมาณ 3,000 ถ้าเรามากับเพื่อนประมาณ 5-6 คนเนี่ยหารกันแค่คนละประมาณ 500-600 ประมาณนั้นเนอะไม่รู้คิดเลขถูกไหมแต่ประมาณนี้แหละแล้วเราสามารถเสริมได้ก็คือเสริม
ที่ละ 300
300ใช่ปะที่ละ300ก็คือเสริมที่นอน1อันก็300 บาท เต็มที่ประมาณ 5-6 คนกำลังพอดีกำลังน่ารักอ่ะเดี๋ยวเราพาไปดูห้องน้ำห้องน้ำแนวญี่ปุ่น เป็น feel นี้ เราก็จะอาบน้ำตรงนี้เลยอาบ แบบนี้ซึบโอ้เข้าห้องน้ำหน่อยดีกว่า เข้าตรงนี้แต่ตรงนี้ก็เปิดโล่งเลยนะ เดี๋ยวขอไปเอากระเป๋ามาเตรียมเปลี่ยนเสื้อผงเสื้อผ้ายังไงก็เดี๋ยวรอดูตอนกินอาหารเลยเย็นเลยแล้วกันนะทุกคนตอนนี้ขอพักผ่อนก่อนเพราะว่าจากที่แรกมาเมื่อกี้คือเหนื่อยมากขออนุญาตเปลี่ยนชุดอาบน้ำให้เรียบร้อยก่อนนะ ทุกคนตอนนี้เราก็คือได้เซตมาแล้วนี่เป็นของทางที่พักเตากระทะ
มันต้องหั่นอันนี้
แล้วก็เซตผักเซตหมูแต่เราดูแล้วว่าเหมือนจะไม่พอก็เลยขออนุญาตออกไปซื้อวัตถุดิบเพิ่มทุกคนตอนนี้ก็คืออุปกรณ์พร้อมแล้ว
ไม่ครบ
เนี่ยคือบรรยากาศตอนนี้คือดีมากอากาศเย็นสบายแล้วก็กินหมูกระทะกันแบบน่ารักน่ารักอบอุ่นอบอุ่นดูสิ
นี่คนจะเอาที่คนหั่น อุ้ยจุ้งมีสี่ตัวเอง
นี่มาแล้วคือตอนนี้หิวมากๆเรามาเริ่มกินเลยดีกว่า ทุกคนตอนนี้ก็คือ1 ทุ่มแต่มืดเร็วมากตอนนี้เราจะพาไปดูในบริเวณที่พักของเราคือเมื่อกี้ออกไปดูแล้วแบบเขามีแบบคล้ายๆแบบเป็นดนตรีสดอะไรแบบเนี้ยให้ฟังแล้วก็แบบมีแบบไว้วาดรูปอะไรแบบเนี้ย
เหมือนเรามาละ
feel art art อะเดี๋ยวพาไปดูเดี๋ยวพาไปเนี่ยเขาจะมีแบบเป็นบาร์เล็กๆเล็กๆน่ารักน่ารักน่ารักจริงเนี่ยแล้วเขาก็จะนั่งกันตรงนี้แล้วก็มีเพลงพี่ลูกไก่อะไรแบบเนี้ย ตอนนี้คืออิ่มมาก แต่ของก็คือเหลือเดี๋ยวเราให้เพื่อนกินก่อน
แต่รู้ว่าแบบว่าหมดทริปนี้จบคนละ
เดี๋ยวก็กินกัน จะพยายามกินให้หมดเพราะว่า
กูไม่คิดอ่ะเดี๋ยวมันก็เท่ากันนั่นแหละ
เสียดายอ่ะเดี๋ยวกินให้หมดเลย กูกินหมูกระทะได้เยอะมาก
หรอ
โอ้
ไหนกินโชว์สิ
ยำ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  มาจ้า
เวลาเคี้ยวอ่ะ
ยอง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 แควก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 
ตัวเฮีย กู
แควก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 ยอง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 แควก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 ยอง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  ทุกคนตอนนี้ก็เป็นเวลา4 ทุ่มแล้ว แล้วก็เรากำลังจะเข้านอนกันแล้ว เพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องตื่นแต่เช้าเนาะก็คือรีวิววันนี้นะก็คือตั้งแต่คาเฟ่ก็คือร้อน คือมันเป็นหน้าหนาวก็จริงแต่มันร้อนเพราะว่าแดดมันแรงมาก แล้วไปถึงตอนเที่ยงด้วยแหละ แล้วก็พอคาเฟ่เสร็จปุ๊บก็มาที่พักแต่ที่พักก็ดีมากชอบที่พักเนี่ยชื่อว่าปันนาบุรีปันนาบุรีรีสอร์ทสวยราคาดี แล้วก็แบบ feel แบบน่ารักนั่นแหละแบบที่พูดไปต้นคลิปเนาะก็คือชอบจนพูดไม่หยุดเฮ้ยก็คืนนี้ไม่มีอะไรแล้วแหละ เดี๋ยวก็จะเข้านอนแล้ว แล้วก็เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้เช้าเลยเนาะบ๊ายบายไปนอนละ เอานอน ปิดไฟหน่อยค่ะ เปิดไฟ
อ่ะตื่นแล้ว
เปิดทำไมอะ
Good morning ค่ะทุกคน
เอาปิด
ทำเหี้ยอะไรเนี่ย ขอร้อง
ที่นี่เป็นยังไงวะ
หนึ่งสองสาม
เน่
Good morning ค่ะทุกคน
พี่ค่ะหนูจะนอนแล้วค่ะ พี่หนูไหว้เถอะ พี่หนูง่วง ทุกคนนี้ให้ดูบรรยากาศตอนเช้า เย็นสบายมากตอนนี้ปากช่องอยู่ที่ 14 องศาทุกคน เย็นสบายสุดๆ หนาวมาก Oh my gosh ก็คือเมื่อคืนอะนอนสบายมาก แบบหลับไม่รู้เรื่องรู้ราวเลยคืออากาศมันดีอะแล้วก็แบบเงียบสงบ หลับชิล งั้นเดี๋ยวขออนุญาตไปอาบน้ำแต่งตัวอะไรให้มันเรียบร้อยก่อน แล้วก็เดี๋ยวมาเจอกันตอนอาบน้ำเสร็จเลยแล้วกันเนาะ ทุกคนตอนนี้แต่งตัวกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เดี๋ยวจะเอาของขนของลงไปข้างล่างก่อนเพราะว่าตอนนี้ของเยอะมาก แล้วเดี๋ยวเจอกันที่ใหม่เลยแล้วกันเนาะ คือตอนนี้เราอยู่ที่ร้าน
ไม่เคยกิน
หลานย่าเป็นร้านอาหารที่ถัดมาจากคาเฟ่เรานิดนึงทุกคน แล้วก็คือมีอาหารให้เลือกเยอะเลย มีทั้งชุดอาหารเช้า มีอาหารตามสั่งอะไรแบบเนี้ย เดี๋ยวเราสั่งไปแล้ว สั่งไปเยอะมากคนละสองเลยหิวมาก เดี๋ยวเรารอดูแล้วกันว่าตอนอาหารมาจะเป็นยังไงเนาะ
ใช่เขาบอกทะเลหน้าหนาวสวยฟ้าสวยมากเนี่ย
ไม่มีแล้วนะคะตอนนี้ กะเพราหน่อไม้ทุกคนตอนนี้เราถึง Like a Mountain Cafe แล้ว เป็นขาวๆ clean clean ทุกคนนี่บรรยากาศข้างนอก ทุกคนตอนนี้เราแวะซื้อของที่แมคโครนะเพราะว่าเดี๋ยวเรา จะมีตั้งแคมป์คืนนี้เนาะขออนุญาตแวะซื้อของให้มันเรียบร้อยเลยแล้วกันเนาะตอนนี้เรากำลังแวะซื้อข้าวโพดข้างทางเขาว่า ข้าวโพดจากไร่สวน something ข้าวโพดน่าจะอร่อยมั้ง ขอกินเม็ดนึง
เป็นไง ขอชิมหน่อยอร่อย
อร่อยนะ
เออมึงยูเทิร์นกลับไปซื้อเพิ่ม
หรอ บอกแล้วให้ซื้อ3 ขวด
อีมึงเป็นคนบอกเลยค่ะหวานไม่อร่อย
มึงก็กูเคยกินมันหวานน่ะ
ไม่อร่อยอ่ะ
เอออร่อย
เอาวรส
มันเป็นข้าวโพดแบบว่า
ข้าวโพด
ข้าวโพดเลยอะที่ไม่ใช่ใส่อะไรเลยไม่ใส่เกลือ
นิดนึง
แอบเคลม
หรือไม่ก็โบ
ฮะ
กี่ท่านครับพี่
ทั้งหมด6ครับ ทุกคนตอนนี้เราถึงที่ตั้งแคมป์ของเราแล้วนี่ทุกคน
รีบคนมาเร็ว
จะเป็นภูเขาแบบเนี้ยรอบๆเนาะแล้วเดี๋ยวเราต้องหาที่จองเต็นท์ก่อนทุกคนเพราะว่าคนเริ่มมาแล้ว เดี๋ยวไปดูที่จองเต็นท์ก่อนเนาะตอนนี้เราจะเริ่มกางเต็นท์ละเดี๋ยวมารอดูว่าเราจะกางเต็นท์สำเร็จไหม กำลังเขาเรียกว่าวิธีการตอกสมอมั้งไปดูดิ เก่งมากเนี่ยของเราข้างหน้าจะเป็นแบบนี้แล้วก็วิวของเราจะเป็นตรงนี้ ก็โอเคแต่ว่าตรงนู้นนะเขาจะมีลานดนตรีอยู่ตรงนู้นเดี๋ยวว่าตอนเขาดาวหรือไงเดี๋ยวเราไปลงลานดนตรีตรงนู้นได้
เฮ้ยนี่ล็อกข้างนี้ด้วย
เออเอาเก่งมาก ไอ้ทรายอันนี้ไม่ได้ล็อกอะ
มึงก็ล็อกดิ
เอา โอ๊ยทำไม่ได้อะ
อันนี้ทำอะไรอ่ะ
โอเคเดี๋ยวเราจะล็อกให้เพื่อนก่อนนะ
เสาข้างหน้า
อันนี้ของอีหลังนึงเสร็จแล้ว
เอาไว้แทงปลาอะไรอ่ะ
อ๋ออย่างนี้เหรอ
โอเค
ถึงขั้นตอนการประดับไฟละ เนี่ยจะประดับไฟกลางคืนทุกคนตอนนี้เราก็กางเต็นท์เสร็จละนี่เต็นท์ของเราสองหลัง แล้วเราก็ไปเช่ามาอันนี้เป็น ชุดเขาเรียกว่าอะไร โต๊ะแล้วก็มีเก้าอี้อย่างนี้เดี๋ยวกางอีก2อันทุกคนคือที่นี่คือมีให้เช่าหมดเลยทั้งแบบโต๊ะเก้าอี้น้ำแข็งมีขายแล้วก็ ต่างๆอะเตาเตอมีหมดแล้วก็ไม่ต้องเอามาเยอะ มาเช่าที่นี่เอาแล้วก็ซื้อของวัตถุดิบมาทำเอาเดี๋ยวเราขอถ่ายรูปเรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยว ทำอาหารกันโอเคทุกคนตอนนี้เราก็ถึงช่วงในการทำอาหารละ นี่หมูบะช่อ
น้ำเปล่ากินหน่อยดิ
อันนี้ไก่นิวออร์ลีน
อันนี้ไก่แบบไก่หมักซอสน้ำปลา อ่ะชิมเลยค่ะ
อ้าว
อีพวกเฮียสองตัวไม่ต้องกิน
แล้วก็มีผักด้วยแล้วก็มีเห็ดออริจี้ เฮ้ยไม่ล้างหน่อยหรอ ล้างหน่อยในนี้นี่
ทำไมมันลำบากจังวะ
มาไม่เอาแล้วนะเตะถ้าเป็นแบบเนี้ย
ไม่เอาแล้วลำบากไม่เอา
มาไม่เอาแล้วนะเต้ถ้าลำบากขนาดนี้บรรยากาศดีลมเย็นแต่ว่าที่เสียอย่างหนึ่งก็คือไม่มีอินเทอร์เน็ต Wi-Fi มีแต่เล่นไม่ได้แล้วก็ 3G ไม่ขึ้นอินเทอร์เน็ตได้ไม่ได้เลยก็คือเป็นแบบ feel social detox เลยของจริงคือมาคือแบบต้องมีความอดทนสูงอยู่ ทุกคนคือฉันได้รับหน้าที่ในการติดเตา แล้วคือมันติดยากมากฉันก็เลยต้องวิ่งไปขอตะอันเนี้ยไอหัวเชื้อเต็นข้างๆมาทุกคน มันจะติดแล้วนี่ คืออีนี่สุกยากมากขอลองชิมก่อน
ไม่แต่ว่ามันไฟมันยังไม่แรงมันต้องไฟมันแรงกว่านี้ ขอลองแต่มันจะไหม้แล้วอ่ะพริกดิ
ทุกคนดูดีไก่น่ากินมาก
พริกแล้ว
อุ้ยแล้วก็อันนี้หมูที่ย่างเสร็จแล้วน่าอีทเหมือนกันอันนี้คืออาหารที่ไปซื้อมาเพิ่ม
ไหนหมูหมักอ่ะ
ว้าว
กูไม่เรียนดูแล้วกูไม่กินนะ
อร่อย แค่ก่อนนี้กรอบนอกนุ่มในกรอบในนอกกรอบนอกใน
ก็เอาออก
ทุกคนเรากำลังพามาที่ตรงที่เขาเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นลานแสดงดนตรีแล้วกันเนาะนี่ ดูสิ คือแอบอิจฉาคนที่ได้เต็นท์ตรงนี้นะเพราะว่าแบบมันใกล้ดนตรี ทุกคนตอนนี้ถึงช่วงเวลาสำคัญแล้วก็คือเรามีการจับฉลากเราให้ทุกคนเนี่ยไปหาของขวัญราคาไม่เกิน50 บาทที่ขึ้นต้นด้วยชื่อเล่นของตัวเองตัวอักษรตัวแรกแล้วก็เอามาจับกันในวันนี้อ่ะเราทำฉลากเรียบร้อยแล้ว
ไอ้ฟองเปิดดิ
โดยเราจะให้แต่ละคนมีหมายเลขประจำตัวใครหมายเลข1
แก้ว
แก้วหมายเลข1
สายสอง
ทราย2
พัดสาม
พัดสาม
พัด 3 ฟอง 4ไอโบ 5 เรา6นะโอเคงั้นเดี๋ยวเราจะเริ่มเลย
สองสี่ไม่ให้มึง โบห้า เปิดก่อนดูก่อนดูเลยนะ
เปิดเลยมาดูเลย
มึงดูเลย
ไม่
ลุ้นลุ้นลุ้น
ตัวเองไม่ใช่ใช่ไหมอ่ะไม่ใช่
อ่ะทุกคนไปเอาของขวัญ
ไม่ใช่ก็โอเคมาของคน
โอเค
แยกไปเอาของขวัญมาเลย
เริ่มเลยใครได้
ใครได้เบอร์หนึ่ง
ใครได้เบอร์หนึ่ง
กูแล้วนะ
ขึ้นต้นด้วยกอไก่
ขึ้นต้นด้วยกอไก่
ขึ้นต้นกอไก่มีอะไรบ้าง
โกโก้คันอ่ะโกแก่แล้วก็แก้ว
มีอะไรบ้าง
ที่มันแยก
น้ำ
กอไก
จำแนก
โอ่เค
กอไก่ใครเป็นเบอร์
ใครได้เบอร์
อ่ะเบอร์
2
2
สอง
ใคร
เบอร์สองของใคร
วิโก้
ทวิโก
ทวิ
้
เทโต
ตเตอร์
เทโต
และทิวลี่
โอ
ขึ้นต้นด้วยทอท้หาร
ใครได้เบอร์
โอเคเบอร์สาม
ใครเป็นเบอร์ 3เบอร์
3 โก
อันนี้เบอร์ส
3
มีอะไรบ้างอ่ะ
าม
พอพานปะ
พอพานพุทราจี
พอพาน อ๋อของฉันเบอร์4ฟอฟัน
อ่านดีครับ
ฟอฟันคืออะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
ฟูมูน
ฟูมูล
มูล
กินไม่เป็น
รสสตรอเบอรี่
อ๋อได้ฟูมูลค่ะก็ยังดีนะคะใครได้เบอร์ 5 โบบายมา
โอเค อ่ะเบอร์ห้าพัดได้เบอร์ห้า
คน
อะไรอ่ะ
มีคู่นี้
เบอร์
ไม่รู้ตัวบีบอใบไม้
อ่านไม่ออก
อันนี้คือ
ใครได้
ใครได้เบอร์6 ของฉันใครได้เบอร์
วัดเบอร์เซอร์ใครได้เบอร์หก รู้คนแรก
ไปซื้อกับกู ทอทหารค่ะ เทียน
ขอบคุณค่ะ
อัน50
มันอร่อยแปลก
เอาปีใหม่แล้ว
Happy New Year จ้า
โอ้ยใครจุดอ่ะ อันนี้
แค่เป็นข้างๆนี่ไง
ทุกคน Happy New Year นะปีใหม่แล้วทุกคนนี่
พวกมึง Happy New Year
เอ้ย
New Year
โอ้คน Happy New Year นะ
New Year นะคะ
ทุกคนตอนนี้เราอยู่ในเต็นท์แล้วนะก็คือแอบ
เห็นน่ะ
เล็กอยู่เพราะว่า <laughs> นอนกัน4คนเลยสำหรับทริปนี้แล้วกันเนาะก็คือขอสรุปเลยแล้วกันว่าทริปนี้นะก็คือตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ก็ประมาณ3วัน2คืนใช่ไหมก็คือสนุกมากจอยคือได้มีใช้ชีวิตอยู่กับเพื่อนคือเที่ยวไม่ได้เยอะมากเนาะแต่ก็คือแบบเขาเรียกว่าอะไรอะแต่ที่ก็ดีที่พักดีโอเคที่พักที่เนี่ยตอนนี้เป็นเต็นท์เล็กหน่อยแต่ก็คือโอเคอากาศเย็นสบายทั้ง2วันทั้ง3วัน
แต่มือเอาเข้าของเต็มเลย
ก็คือสรุปแล้วก็คือทริปนี้ก็คือผ่าน แล้วก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ทริปหน้าเนอะก่อนไปนี่ขอสรุปปีนี้ให้ฟังก่อนก็คือปีนี้ถือว่าเป็นปีที่
ที่ฉันไป
เริ่มต้นทำสิ่งอะไรใหม่ๆหลายอย่างก็คือแบบเหมือนทำงานใหม่ มีโรคใหม่ <laughs> คือเขาเรียกว่าอะไรอ่ะปีนี้ก็คือเป็นปีที่แบบเป็นโรคเยอะเหมือนกันแบบว่าเหมือนว่าไม่สบายเข้าโรงพยาบาลบ่อยขอให้ปีหน้าเนี้ยขอให้แบบสุขภาพร่างกายแข็งแรงก่อนอันดับหนึ่งเนาะแล้วก็ถึงเรื่องอื่นค่อยมาทีหลังขอเอาสุขภาพก่อนอย่างแรกเนาะเรื่องเงินทองเนี้ยตามมาได้เนาะก็ขอให้ทุกคนมีความสุข แล้วก็เจอสิ่งที่ดีขอให้มีชีวิตดีๆนะทุกคนสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วกันเนาะ บ๊ายบาย ไว้เจอกันเลยบ๊ายบาย